หนึ่งอำนาจ อึ่งอุบล STAG 789ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
3 อาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
เพชรยินดีครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้งครับที่นั่น
เหนือพยัคฆ์ครับ
แล้วพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
15แล้วครับ
เราสูงเท่าไหร่
172ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ น้ำหนักไปปล่อยน้ำหนักไปปล่อย
107 ครับ
น้ำหนักไปปล่อยเป็นกิโลเท่าไหร่
ประมาณ 46 47ครับ
เราเป็นมวยสไตล์นะ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับขุนไกรเคยเจอกันไหม
ครับ ไม่เคยเจอครับ
เป็นไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ครับ ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรอ่ะ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
เดินเบียดไปเรื่อยๆครับ
ก็ไปตามสไตล์ใช่ไหมยังเปิดโควิดมานี่ได้ต่อยมั้งยัง
ครับ ต่อยแล้วครับ
ต่อยไปกี่ไฟต์ละ
ต่อยไปไฟต์หนึ่งแล้วครับ
ต่อยไว้ที่
บุรีรัมย์ครับ
วันนั้นเจอกับ
หมี42ครับ
เป็นไง
ชนะครับ
ชนะเขามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับ 100 ปอนด์ครับ
วันนี้ต่อย100
100 ปอนด์เหมือนกันครับ
อ๋อเวทเดิมมีปัญหาน้ำหนักไหมอย่างวันนี้
ครับ ไม่มีครับ
ถ้าเข้าไปชั่งนี่มาเกินหรือมาขาด
ก็เกินนิดหน่อยครับ
ก็คือมาเหมือนมาวิ่งมายืดกล้ามเนื้อแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรสบายๆ
ครับ ครับ ครับ
เราต่อยมวยมานี่รวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
อะไรนะครับ
เราต่อยมาเนี่ยมวยไทยเนี่ยทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ประมาณ100 กว่าครั้งนะครับ
100 กว่าไฟต์เราคนจังหวัดอะไรครับ
ครับ อำนาจเจริญครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากคนอำนาจเจริญเป็นกำลังใจเชียร์ผมด้วยนะครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
ขอบคุณครับ ครับผม
ครับขอบคุณมากน้องชายครับผม
ครับ